อันนี้ก็อ่านว่าพระศาสดาครั้นทรงประกาศแล้ว ครั้นทรงประกาศแล้วซึ่ง ซึ่งแล้วความนี้แล้วก็ตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ ประธานก็เหมือนเดิมชื่ออันว่ากรรมลามก แล้วก็อากาศพังในสนะของกรรมปาปกรรมังก็จะเป็นคำว่าอันตัวแรก แล้วอากาศพังตัวนี้วิสนะที่รูปกรรมวาจกมีตัวอนะพิติกตาจะเอาปุคลานางนี่แหละเพราะว่าเพราะว่าวิสนะที่เป็น เศรษฐีผู้จะได้ไว้ก็ยกปุคลานางเข้ามาฉะนั้นอัน วิสนะแล้วก็อันตัวหนึ่งตัวเศรษฐีอนะพิกตาก็เชื่อว่ากรรมลามกอัน อันบุคคลทั้งหลาย แล้วก็ปฏิติตานังอันนี้ก็เป็นวิสนะ ของตัวนี้แต่ว่า จะมีตัวปัจจัยที่อยู่ใน ตัวรวบที่เป็นวิสนะก็เอาคำว่าผู้ตรงนี้ไปก่อนผู้ นี่หายะละแล้ว ซึ่ง คำสัตย์ความเป็นธรรมอันเอก ตั้งอยู่เฉพาะแล้วในมุสาวาท ผู้มีโรคอื่นอันตรวิเศษแล้ว ตัวแปรตัวนี้ไม่พึงกระทำย่อมไม่มีดังนี้แล้วก็ตรัสแล้วซึ่งคาถานี้ว่า ขอสัมพันธ์สัทธา ตะยะกตาใน อาหะ อาหะอาริบทกตุวาโต แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆอิมัง วิสนะของอัฏถัง อัฏถังอวุตกรรมะในปกาเสตวาปกาเสตวาตวาปัจจัยที่แปลว่าคันแรกเรียกว่า ปริโยเนี่ยเห็นบนเนี่ยปริโยสานะกาลกิริยาใน ในกิริยาในระหว่างตัวต่อมาที่เป็นเลขนอกก็คือในวัตวา พอเอาปริโยสานะกาลกิริยาในวัตวาแล้วก็ ก็พักวัตวาก่อนก็ยังไม่ถึงมันก็เข้าเลขไหนไม่ได้เลย ก็เอาอารัปณะก่อนพิกเว อารัปณะ คือระดับการสัมพันธ์คือหนึ่งอารัปณะต้องสัมพันธ์ก่อนสองนิบาตต้องข้อความ สามก็ตัวประธานหรือตัวที่เกี่ยวข้องกับตัวประธานเข้าในภูมิภาคนะตัวนี้ก็พิกเว อารัปณะแล้วก็พิสัพ วากยารัมภะแต่แล้วก็มาตัวประธานคือปาปกมังปาปกมังมีนามะ เอานามะเข้าก่อนก็ได้คือนามศัพท์เพราะว่านามะเป็นถ้าเป็น เรียกอะไรถ้าเป็นตัวใช้นิบาตคือ อ่าเป็นเป็นกรณีเรียกว่าศัพท์ แต่นามะเป็นตัวนามก็มีนะนามะหมายว่าชื่อแต่ละนามะมีทั้งที่เป็นนิบาตมีทั้งที่เป็นนามนาม นามนามก็เป็นนภูมิแต่ละตัวนี้คือนามะตัวนี้ไม่มีนิหิตอยู่หรือมีวิภัตอยู่ก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นศัพท์นิบาต เวลาต้นทานมันต้องมีคำว่าศัพท์ด้วยนามศัพท์ สัญญาชูตกะเข้ากับปาปกัมมังปาปกัมมังสัญญกตาในนัตถินัตถิอายุเป็นกัตตุวโจกประธานภูมิภาคเรียบร้อยแล้วที่เหลือสัมพันธ์ไปตามลำดับได้เลยไม่ต้องอ่าไม่ต้องไปรวบผลมาตอนแปลงก็ไล่มาทีละตัวตั้งแต่วางไว้ต้นก็คือเอกธรรมัง วิจนะของสัจจวัตนังสัจจวัตนังอวุตกรรมในปหายะ ปหายะนิตวาปัจจัยอุภาการกริยาใน ปฏิติตานัง ตัวนี้ต้องเข้าในปฏิทิตานะนะเพราะตัวเนี้ย มันรวบด้วยอำนาจของเสนาที่เป็นตาปัจจัยฉะนั้นปหายะตัวนี้อยู่ในตัวรวบของตาปัจจัยตัวนี้ไม่ใช่กระโดดออกมาข้างนอกฉะนั้นปหายะตัวนี้ต้องเป็นอุปภาการกิริยาในปฏิทิตานังแล้วก็มุสาวาเทใน ในโรงเรียนไหนเข้าในกิริยาก็เป็นอาภาระในปฏิทิตานัง ปฏิทิตานังอันนี้ สองตัวนี้เป็นวิเศษของปุคลานังฉะนั้นหลายตัวเข้าในตัวเดียวกันเราใช้คำว่าก็ดีก็ดี ปฏิทิตานังก็ดีวิสัทธะปรโลกานังก็ดีวิเศษของปุคลานังปุคลานังมันเป็นฉัตถีแต่แปลว่าอันเราเรียกว่าฉัตถีอะนะวิหิตกตาใน อากตพังอากตพังก็วิเศษของปาปะกัมมังเห็นถูกไหมฉัตถี ฉัตถี ฉัตถี อะนะวิหิตกตา คือมันมันเป็นฉัตถีพัดแหละแต่ต้องการไปหักมันเพราะเข้ากับตะพะฉะนั้นเลยเรียกว่าฉัตถีอนะวิหิตกตาในอากตพัง แล้วก็หมดแล้วก็มาถึงอิติสัพอิติสัพอะไรเป็นตัวเปิดกิริยาเป็นตัวเปิดก็อาการะ ถ้าตัวนามเป็นตัวเปิดก็เป็นสรุปะฉะนั้นอิติตัวนี้ก็เป็นสัมมิบาตต้องมีคำว่าสัพด้วยอิติสัพอาการะในวัตวาวัตวาอุภาการะกิริยาในอาหะอิมังวิสนะของคาถัง คาถังอวุตกรรมะในอาหะ แล้วเข้าในคาถา ก็จะแปลตัวนี้ก่อนปาปังอันว่า บาปเรียกว่ากรรมลามก แต่ตัวนี้ก็เป็นวิสนะของของปาปังคืออาการิยังก็คือเรียกปัจจัยของนามกิจมีคำแปลว่าถึงด้วยก็คือ อันว่าบาปทำสัพเพว่าบาปอันเห็นไหมอันออกมาจากส่วนของวิสนะ แต่ว่าในตัวนี้มีรูปเป็นกรรมวจกวิสนะเป็นกรรมวจกแล้วมีตัวนามิตาขึ้นมาตัวหนึ่ง ในที่นี้มีไหม อ่าคือเขาจะเอาตัวนี้ตัวนี้ให้ไปหาวิพัฒน์คือมันอันนี้คือฉัตถีพัฒน์นะแล้วก็ต้องหาวิพัฒน์เพราะว่ามันต้องเข้ากับอาการิยังซึ่งวิจารที่รูปเป็นกรรมวจกก็แปลเหมือนกับวันนี้คือคำว่ากรรมลามกหรือว่าบาป อัน อัน สัตว์เกิด นี่ แล้วก็แปลตัวนี้ก่อน อติตสะอันนี้แยกเป็นเอกธรรมังอติตสะผู้ ไปล่วงแล้วซึ่งทำอันเองเอกธรรมังอติตสะแยกเป็นสองคำผู้ไปล่วงแล้วซึ่งทำอันเองมุสาวาทิสะผู้กล่าวเท็จโดยปกติ วิตินะปรโลกสะผู้มีโรคอื่นอัน ข้ามพ้นแล้ว เดี๋ยวแล้วค่อยมาแปลตัวนี้นี่ ไม่พึงกระทำแล้วก็ผมข้ามยังไม่มี อย่างนี้ อันว่าบาปอันอันเกิดผู้ไปล่วงแล้วซึ่งทำมันเองผู้กล่าวเท็จโดยปกติผู้มีโรคอื่นอันข้ามพ้นแล้วไม่พึงกระทำยังไม่มีอย่างนี้ คือแปลยากแต่สำคัญง่ายกว่าเยอะก็คือเอาตัวประธานก่อนได้เลยนี่คือปาปังต่างยกตาในนัตถินัตถิอาภิบท อ่าตตุวาจกแล้วก็ไล่มา นี่เอกธรรมังแยกเป็นเอกธรรมังก็คือเอกธรรมังอวุตกรรมะในอตีตสะ อตีตสะก็ดี คือตัวนี้เป็นตัวนามตัวนี้เป็นตัวนามที่แปลว่าอันในพัฒถีที่แปลว่าอันวิสนะของชันตุโนจะมีอติรสะกับมุสาวาทิสะกับวิจินะวโลกสะนั้นเอาสามตัวนี้เอาไปวิสนะของตัวนี้เกินเอาตัวนี้ก่อนได้เลย คือใช้คำพูดว่าอาจิรสะก็ดีมุสาวาทิสะก็ดีวิจินะวโลกสะก็ดี วิเศษณะของชันตุโนเดี๋ยวแล้วก็ชันตุโนก็เป็นฉัตถีอานะพิจิกตาใน ในอาการิยังนะนะที่มันเป็นกัตตุวจกมันรับตัวนักวิตาไม่ได้นะตัวที่เป็นรับได้คืออาการิยังตัวนี้นี่คือศัพท์นามกิจนัยปัจจัยนามกิจนะตัวนี้ก็อานะพิอาฉัตถีอานะพิจิกตาใน อาการิยังอาการิยังก็เป็นวิเศษณะของปาปังกบฏอิทธิศัพท์ อิทธิศัพท์ที่เป็นคาถา อ่าก็คือตัวคาถาจะเป็นตัวเปิดไม่เกี่ยวกับอาหารนะกล่าวแล้วคือคาถานี้ว่าอิทธิศัพท์ตรงนี้จะต้องเป็นสรุปะเพราะว่านามเป็นตัวเปิดดู ดูท่านจากนี้อิทธิศัพท์ก็เป็น สรุปะในอิมังคาถัง นะวันนี้ต้องทำให้จบกันทุกรูปนะของได้ เสร็จแล้วก็มา แก้ แก้ก็คือถ้ามีบทตั้งตัวหนานี่คือเป็นบทตั้ง แล้วเวลามีบทตั้ง ต้องมีการตั้งอรรถมาตั้งอรรถมาคือต้องมีอิติ ถูกขึ้นมาก็คืออัตถวันว่าอิติว่า วิชาวิชาแปลตั้งอรรถแล้วก็แปลตัวที่อยู่ในโซนอย่างที่ที่เป็นตัวแก้นี้ให้หมดก่อนเข้าบทตั้งก็คืออันว่าอรรถว่า อันนี้ เขาแก้เราต้องกำหนดดูก่อนด้วยว่าไอ้ตัวแก้ไอ้ตัวบทตั้งหรือตัวที่เอามาแก้เนี่ย ในคาถาเนี่ยมันแปลว่าอะไรนี่แปลว่าซึ่งเห็นไหม ถ้าเอาแก้เฉพาะบทตัวที่เอามาแก้เราก็แปลว่าซึ่งได้เลยฉะนั้นในแก้ ถ้าเขาแก้เฉพาะบทเฉพาะวิภัตติมันจะไม่มีโครงสร้างของประโยคว่าต้องมีตัวประธานและกริยาโครงภาคเขาจะเอาตัวนั้นมาแก้เลยแล้วก็แปลออกวิภัตตินั้นได้เลยก็คือหมายว่านี่สัจจังซึ่งคำสัตย์ ออกคำว่าซึ่งไปเลยไม่ต้องมีประธานอะไรทั้งสิ้นซึ่งคำสัตย์แล้วก็จบดังนี้ แล้วก่อนจะเข้าบทตั้ง อ่าก็คือแก้ ต้นต้นจะต้องมีตถา ตถาต้องเตรียมเป็นประโยครวบถอนก่อนก็คือแรงบอกแหล่งที่มาตถาคือบอกว่าเนี่ยในคาถาหลายๆตัวเนี่ยก็คือตถาปฏิสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา บทตั้งมีกี่บททั้งบทเดียวก็ปทัสสะแห่งบทอิติว่าเอกะธัมมัง ดังนี้ ตอนแปลเราตั้งอรรถเสร็จ เราตั้งอรรถ เราแปลตัวที่มาแก้เสร็จดังนี้ค่อยเข้าบทตั้ง แต่เวลาสัมพันธ์ ต้องเอาข้างหน้ามาเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าต้องเอาตัวประธานอะไรก่อนเอาตัวข้างหน้าสัมพันธ์มาเลย แต่ก็คือตถา วิสนะของปเทสุอันดับแรกตถาตัวนี้วิสนะของปเทสุปเทสุเป็นประโยครวบก็คือปเทสุนิทารณะใน มันถอดไม่รวบ รวบไปหาในตัวที่ถอดออกมาคือปทัสสะตัวนี้ฉะนั้นปเทสุคือนิทารณะใน ปัทสะ นะ ปัทสะเราเก็บไว้ก่อนยังไม่สัมพันธ์คือเอาตัวนี้เป็นนิทารณะในปัทสะก็หายไปก่อนแล้วก็เอาตัวบทตั้งนี้มาต่อมาเลยเอกธรรมังตัวที่เป็นตัวตั้งคือตัวบทเป็นบทตั้ง ให้สัมพันธ์เป็นสรุปะในติ ไม่ให้สัมพันธ์เป็นอื่นก็คือเอกธรรมังก็คือสรุปะในอิติ ส่วนอิติ ปัทสะเป็นตัวเปิดจากนั้นถือว่าตัวตัวนามเป็นตัวเปิดก็อิติศัพท์ก็เป็นสรุปะในปัทสะอีกครั้งหนึ่งเอกธรรมังสรุปะในอิติอิติศัพท์สรุปะใน ปัทสะ ปัทสะถึงตัวมันเองแล้ว ตัวโลกนี่แปลปัญหาตัวนี้ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวถอดออกมาฉะนั้นเวลาถึงปัทสะก็เป็น นิทารณิยะ มันต้องสัมพันธ์เป็นนิทารณิยะก่อนเพราะมันเองเป็นตัวถอนออกมา แล้วมันแปลว่าแห่งในอโถก็มีคำว่าแรก คือเรียกชื่อสัมพันธ์อีกครั้งคือปัทสะนิทารณิยะและสามีสัมมทะในอโถ อโถเก็บไปก่อนแล้วเข้าตัวที่เป็นเอามาแก้นี่ก่อนเลยว่า สัจจังแปลว่าซึ่งนะซึ่งเรียกว่าอะไร อาวุธกรรมะแล้วมันจะอาวุธกรรมะในไหนอ่ะในอิติได้ไหมไม่ได้อิติไม่รับอาวุธกรรมะ ฉะนั้นมันเป็นกฎของการแปลแก้อ่านการสัมพันธ์แก่ว่า นี่ดูบทตั้งนะไอ้บทนี้บทตั้งตัวนี้ในคาถามันอยู่ตรงไหนในคาถามันอยู่ตรงนี้ แล้วในคาถาไอ้ตัวเอกธรรมังตัวนี้มันเป็นอาวุธกรรมะในอตีตสะ ฉะนั้นบทที่เอามาแก้ ต้องเอาเป็นอาวุธกรรมะที่ไอ้ตัวนี้มันเข้า ฉะนั้นสัจจังตัวนี้ก็ต้องมาทำมันว่าสัจจัง อาวุธกรรมะในอตีตสะ แค่ไปเข้าเท่านั้นไอ้ตัวที่โยกที่เอาไปเข้าเนี่ยไม่ต้องสัมพันธ์ก็คือสัจจังอาวุธกรรมะในอตีตสะแล้วก็หมดแล้ว แล้วก็มีอิติตัวนี้อิติศัพท์ก็ อิติศัพท์ที่ตาบอดที่เราตั้งอัดมาต้องมีตรงนั้นอิติศัพท์ก็สรุปในอโถ อโถตัวท้ายต้องสัมพันธ์อย่าลืมอโถนิกถะ ถ้าใครเข้าใจโครงสร้างว่า ตัวที่เอามาแก้เนี่ยต้องเข้าที่เดียวกับที่บทตั้งเข้า เราจะเข้าใจสัมพันธ์ได้ทันทีถ้าใครไม่เข้าใจเรียนสัมพันธ์ถือว่า มันมันยากจังเว้ย เอาอะไรยากจริงๆเอาอะไรมาเข้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ลงไปตลอดชาติมันจะมีทางสอบผ่านได้เด็ดขาดถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ แล้วต้องทำความเข้าใจได้เพราะนั้นสัจจังก็เป็นอวุตกรรมะเนี่ยคือสัตดีสัพก็สรุปไปแล้วโถโถนิกถะ แล้วบทตั้งต่อมาตั้งอักษร ตั้งอักถึงตรงไหน ถึงตรงนี้นี่ อาโถอันว่า อิติว่า ประโยคแรกนะ ถ้ามีประธานกับกริยา กุภาก็แปลว่ามันเราไม่ต้องใช้ ตัวบทตั้งเป็นตัวช่วยอะไรทั้งสิ้นก็แปลได้เลยก็ อันนี้ก็ หลังจากที่ตั้งอ่านแล้วอาโถว่าคือถ้ามีบทตั้งมาอะไรต้องอ่านเท่านั้นอนุอ่านว่าก็แปลตั้งแต่ประโยคแรกคือมันมีรวบเหมือนเดิม รวบแต่ไม่ใช่รวบแบบที่เป็นบทตั้งนะมันรวบในข้อความของมันเองคือทัสสุ วัจเนสุในคำทั้งหลายสิบหนา เอกังปีสัจจังอันว่าคำสัตย์แม้คำหนึ่งนี่นัตถิย่อมไม่มี อ่ายสะชันตุโนแก่สัตว์เกิดได้หมายความว่ายังไง เนี่ยพูดมาสิบคำเนี่ยไม่มีคำไหนจริงเลยเนี่ยไอ้คนนี้คือคนพูดเท็จโดยปกติ นั่นแหละ จริงบ้างเรารู้บ้างอะไรเนี่ยยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คือในคำทั้งหลายสิบหนาแล้วคำสัตย์แม้คำหนึ่ง ยังไม่มียะสะโยกชันตุโนมาแก่สัตว์เกิดได้โยกเหมือนในคาถาแต่ตัวนี้จะเป็นจตุพัฒน์ ต่อมาอันนี้ อ่า อันนี้ก็คือจะแปลของโซนนี้ของโซนนี้มันแปลว่าอันใช่ไหม มันแปลว่าอันอันสัตว์เกิดแต่ก็วางวิเศษณะไว้เท่านั้นเองเราไม่วางตัวนามไว้ วิเศษณะไปเองไม่ได้มันยกตัวนามเข้ามาก็ยกมา ก็คือยกตัวนี้มาชันตโลมาตัวหนึ่งชันตโลแปลเหมือนในคาถาคืออันสัตว์เกิด เอวรูปสะผู้มีอย่างนี้เป็นรูปอ่า แล้วก็มุสาวาทิโน ชื่อว่าผู้กล่าวเท็จโดยปกติ ทำไมจะมีคำว่าชื่อว่าเพิ่มมาได้ มันเป็นกฎของแก้ว่า ถ้าตัวที่มีอยู่ในคาถา อยู่หลัง ตัวอธิบายตัวอธิบาย อยู่หน้า นั่นคือมันวางสลับกันฉะนั้นตัวที่มาแปลอยู่ในคาถาที่วางไว้หลังต้องมีคำว่าชื่อว่ามา เพิ่มเข้ามาเราเรียกว่าสัญญีสัญญา ในทางสลับกันถ้าเกิดตัวที่มีในคาถามันอยู่ด้านหน้าตัวที่อธิบายมันอยู่ด้านหลัง เราจะมีคำแปลว่าคือว่าอันนั้นเรียกว่าวิวรยะวิวรณะ ดังนั้นตอนนี้ก็ อันตะเกิดผู้มีอย่างนี้เป็นรูปแล้วก็มุสาวาทิโนชื่อว่าผู้กล่าวเท็จโดยปกติแล้วก็อิติดังนี้ เสร็จแล้วก็เข้าบทตั้ง บทตั้ง ที่ต่อต่อมาจะไม่มีตัณหาแล้วไม่ต้องมีการลดถอนเข้าไปเลยถ้าบทเดียวก็วัฏศักดิ์แห่งบทอิติว่ามุสาวาทิสะ อย่างนี้ เวลาสัมพันธ์ กับ สัมพันธ์บทตั้งก่อน ไม่ต้อง เหมือนวิชาแปลที่ว่าตั้งอ่านแล้วแปลเสร็จแล้วให้เข้าบทตั้งเวลาสัมพันธ์ต้องสัมพันธ์บทตั้งก่อนนั่นคือมุสาวาทิสะฉะนั้นตัวที่เป็นบทตั้งต้องสรุปในอิติฉะนั้นไม่ต้องคิดมากมุสาวาทิสะสรุปในอิติ ดีซับ ปัทสะเป็นตัวเปิดเราต้องมองให้ออกว่า ไอ้ตัวที่เพิ่มมาคือตัวอะไรอิติสัพเป็นเข้าอีกตัวนั้นแหละก็คือปัทสะที่เข้ามาก็อิติสัพก็สรุปใน ปัทสะปัทสะตัวนี้แปลว่าแห่ง แห่ง คือค่ากับตัวประธานฉะนั้นตัวนี้ไม่มีการถอนนะแห่งตัวนี้ไม่มีมีนิทารยะและสามีสมถะนะแห่งตัวต่อมาถ้ามาเป็นสามีสมถะนั่นคือปัทสะก็เป็นสามีสมถะใน อโถ ตัวเก็บไว้ก่อน แล้วก็สัมพันธ์ ไปอยู่ข้างในได้เลยอ่าเราจะเอาเป็นรวบ ถอนเลยก็ได้ หรือจะรวบถอนทีหลังก็ได้ ถ้า ลบถอนที่หลัง ไม่เหมือนหนังสือที่เขาเฉลยก็เราก็เอาสัมพันธ์ไปตามปกติก็คือปิสักอเปกถะเข้ากับเอกัง เอกังวิสนะของสัจจัง สัจจังเป็นเอกตาในนัตถินัตถิอาริบทกัจจุวาโจ แล้วก็ยสะวิสนะของชันตุโน ชันตุโนสัมปทานะในนัตถิยังไม่มีแก่แล้วก็ทัสสุ วิสนะของวัจนีสุวัจนีสุนิทารณะในหนาคือนิทารณะในเอกังสัจจังแล้วก็เอกังสัจจังนิทารณยะ เห็นไหมถ้าเรารวบถอนที่หลังเนี่ยเราจะสัมพันธ์ง่าย ก็คือเอาตัวประธานเข้าในโครงภาคเออเอาตัววิสนะเข้ากับตัวประธานตัวประธานเข้าในโครงภาคที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตลับที่เขาวางไว้ก็คือ อ่ามันจะง่ายถ้าเกิดเราเอาแบบโลดโผน โลดโผนมันก็จะยากกว่านี้คือเอาตัวนี้ก่อนเลยถ้าสุวิเศษของวัจนีสุ วัจนีสุนิทรณัยเอกัง สัจจังเอกังวิเศษของสัจจังสัจจังนิทารยะและสิกตาในนัตถินัตถิให้มันกับตัววาจก นะอย่างเงี้ย อ่าจะลดผลกว่าแต่จะมึนกว่า จากนั้นเราก็เอาปกติธรรมดาก็คือเอาติเข้ากับเอกังก่อนปีสองเปกตากับเอกังเอกังวิสนะของสัจจังสัจจังสิกตาในนัตถินัตถิให้บทกับตัววาจกอ่ายสาวิสนะของชันตุโนชันตุโนและชันตุสักก็ได้นะ เขาก็แจกเหมือนกันแจกเหมือนเขาลุก นั่นก็คือยสาวิสนะของชันตุโนหรือชันตุสักก็ได้ชันตุโนสัมปทานะในนัตถิพระสสุวิสนะของวัจนีสุวัจนีสุนิทารณะในเอกังสัจจังแล้วก็เอกังสัจจังก็เป็นนิทารณิยะ ตัวนี้ก็หมดแล้วต่อมา สองตัวนี้สองตัวนี้คือมันเป็นวิเศษของชันตุโนอันนี้คือประโยคไม่สมบูรณ์นะเหมือนกับว่าต้องการจะมาแก้ตัวนี้แหละในข้างหน้านี้คือยกมาเฉยๆแต่ตัวที่แก้ต้องการจะแก้จริงคือตัวนี้แต่นั้นตัวนี้คือแก้ตัวที่เป็นตัวจตินะเจตาเขาเรียกว่าวิเศษไว้สองตัวฉะนั้น เราก็ทำไปตามปกติก็คือ เอวรูปัสสะ ก็ดี มุสาวาทิโนก็ดี วิเศษของ ชันตุโน ชันตุโนไม่ต้องสัมพันธ์นะก็เหมือนว่าเราเอาตัวนี้ว่าตัวเนี้ยเอาในตัวคาถามาช่วยมามาเข้าในตัวในคาถาฉะนั้นมันชันตุโนมันไม่มีอยู่ แต่เวลาสัมพันธ์ก็คือสองตัวนี้ถ้าเป็นวิเศษของชันตุโนก็ถือว่าจบแล้วก็คือเอวรูปัสสะก็ดีมุสาวาทิโนก็ดีวิเศษของชันตุโน แต่แล้วการจะสัมพันธ์สัญญีสัญญายังไง ฉะนั้นตัวที่มีในคาถามันจะอยู่หลัง มันจะเรียกว่าสัญญาตัวที่อยู่ด้านหน้าจะเรียกว่า สัญญีฉะนั้นการสัมพันธ์สัญญี สัญญีสัญญาเนี่ย มันจะไม่มีคำเชื่อมก็คือพูดมาเลยคือสบายเช่นเอวะ รูภาษา สัญญี นี่แล้วก็ มุสา มุสาวา ทิโนแล้วก็สัญญาอย่างนี้ไม่มีคำเชื่อมนะไม่มีคำว่าในนะไม่เหมือนวิวัฒวิทยาวิวรณะฉะนั้นพูดเลยเลย อ่าเอวรูปสะก็ดีมุสาวาทิโนก็ดีวิสนะของชันตโนแล้วก็เอวรูปสะ สัญญีมุสาวาทิโนสัญญา แล้วก็จบแล้วก็มาอิติตาบอดอิติสาก็สรุปในอัโถ อัโถ ลิงกถะ ประโยคต่อมา อันว่าอาจว่านี่ อันนี้แก้ตัวบทบทตั้งตัววิสนะแล้วมาแก้ตัวเป็นวิสนะเช่นกันคืออันว่าอาจว่า ผู้มีโลกอื่นอันหลายวิเศษแล้วดังนี้ อันนี้ อ่า อันนี้ทำไมจึงไม่บอกว่าเป็นบทเพราะว่ามันครบบาทคาถาไงมันแปดเสียงครบบาทไหมในดูในดูในคาถาก็เนี่ยนี่คือครบบาทเลยเนี่ย บาทแต่ละอันมันมีจะมีแถวเนี่ย แถวนึงจะมีแปดเสียงฉะนั้นถ้าแค่คำเดียวคำยาวๆแล้วครบทั้งทั้งบาทเนี่ยเราก็เรียกว่าบาทพระคาถาคือแปดเสียงฉะนั้นตอนนี้ก็เวลาเข้าก็คาถาปรสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าวิจินะวโรปัสสะอย่างนี้ เราสัมพันธ์เหมือนเดิมบทตั้งต้องสรุปในติระวิจินะวโรปัสสะสรุปในติ ดีซับก็สรุปใน คาถาปรสะไม่ใช่ในปทัสสะนะเพราะว่านี่บาทคาถาแล้วแล้วคาถาปรสะก็สามีสมาทานในอโถ ตัวนี้วิสัทธะวโรปัสสะต่อมาว่าอะไร
ศาสนา
อ่าเราก็ดูว่าบทตั้งเนี่ยบทตั้งเนี่ย มาทำหน้าที่อะไรในคาถากับวิสัทธะของชันตโนฉะนั้นเวลาทำมันก็วิสัทธะวโรกัสสะวิเสสนะของชันตุโน วิเศษณะของชันตุโนนี่อยู่ในคาถานี้แล้วก็หมด ไอ้ชันตุโนไม่ต้องสัมพันธ์นะเอาแค่ตัวนี้วิเศษณะของชันตุโนก็จบแล้วอิติสัพเหมือนเดิมสรุปะแอโถอโถ ลิงกถะแก้อัดตัวที่สำคัญที่สุดคืออัโถนะ อัโถหายไปหนึ่งตัวคือหนึ่งปอง
ใช่อาจารย์
ใช่ครับไม่ใช่หนึ่งสับ
เป็นแบบ
อัโถตัวนึง
มันเป็นพอนะ
ก็มันคือประโยคหนึ่งประโยคลิงกถะหรือว่าประโยคหนึ่งตัวเดียวก็ลิงกถะนะครับ
อยากกินเบาๆเท่าไหร่นะ
เออ
อยากกินเบาๆ
พัน
มันต้องโดนปอ
ก็
ตัวลิงกถะคือประโยคหนึ่ง
ทำไมกินประโยคได้กิน
ก็หายไปหนึ่งประโยคไม่ได้ไม่ได้หายหนึ่งไม่ได้หายหนึ่งศัพท์นี่คือหนึ่งโจหนึ่งหนึ่งประโยค
กินประธานได้อะ โอ้ โห
แล้วก็ต่อมาอันนี้ไม่มีบทตั้งเห็นไหมไม่มีไม่มีบทตั้ง แล้วไอ้ข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีอิติเรียกโถมาเนี่ยที่จริงแล้วมัน มันไม่สามารถจะ เอ่อมองออกได้เลยว่าก็ขึ้นอธิบายมา แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเรา ขอแปลมาว่าให้เพิ่มอโถว่าอธิบายเข้ามาแต่ไม่มีบทตั้งอโถต้องแปลว่าอธิบายว่า อธิบายว่าขึ้นมาแล้วนี่ ฉะนั้นถ้าสงสัยในตอนที่เราทำปัญหาอยู่ว่า อ่าไม่มีบทตั้งนะแต่ มันเป็นรูปประโยคยาวๆเนี่ยถ้าเราสงสัยเราใส่ได้เลย คือใส่ ดีกว่าไม่ใส่
ไม่ต้องใส่
ถ้าไม่ใส่ แล้วเขาเฉลยมามี ก็จะโดนแล้วเฉลยว่ามีแล้วเราไม่ใส่ไปก็จะถือว่าเราไม่มีเราจะโดนปอก เวลาเราใส่ เขาไม่มีเรามีก็แปลว่าอืม เราโอ้มีครูดีกว่า เราดูดีกว่าเราต้องการความให้อยู่ดังนั้น ถ้าสงสัยว่าใส่หรือไม่ใส่จงใส่ไปเถิดอธิบายอธิบายในแค่อาจจะ ควรมีอยู่แล้วเพราะมันคือแค่ก็คืออาจารย์ถามที่มหาอาจารย์เขาอธิบายอ่ะแต่ดีอยู่แล้วไม่ถือว่าผิดฉะนั้นก็
แต่ถ้ามันไม่มีไม่เป็นไรใช่ไหม
นะ
ไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่หมายถึงว่าแบบว่าถ้าเราใส่มาแต่ว่า
หมายถึงว่าถ้าไม่มีแล้วเขามี
ไม่หมายถึงว่าถ้าแบบเขาไม่มีแต่เราใส่มาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ก็อันว่าอธิบายว่า ติก็อันว่าสัตว์เกิดบรรทาชันตุก็มีนี้เป็นรูปย่อมไม่เห็นซึ่งสมบัติทั้งหลายสามเหล่านี้คือ ข้างในก็จะแปลว่าซึ่งทั้งหมดเลยเพราะ ไอ้จิตตัวนี้ ตัวที่นามเป็นตัวเปิดขึ้นก่อนแปลว่าซึ่งข้างในแปลว่าซึ่งหมดเลยก็คือซึ่งสมบัติในมนุษย์ซึ่งสมบัติในเทพ ซึ่งสมบัติคือปริพานในที่สุดลง ในจิตก็แปลว่าคือ จบแล้วก็จบเลยนะไม่มีดังนี้ต่อ แล้วก็ดังนี้ตัวนี้เป็นตัวปิดก็ ถ้าเราต้องการ safe safe ก็ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็ได้คือ เวทิตโพ แต่ว่าใครจะเป็นลิงกัตถะก็ได้หรือเป็นเวทิตโพก็คือ อมฤตถึงสร้าง เวลาต้องการก็เข้าเรียนในก็เลยที่ ตับปักยาเราพระเอวรูปวิสนะของชันตุชันตุเสกตาในปัสสติปัสสติอังเหบกัตตุวจกนาสะเป็นเสขะในปัสสติ พวกนี้มนุษย์สัมปติงเนี่ยมันเป็นทุติยพัฒน์ทุติยพัฒน์ตามกฎที่เราท่องก็คือเข้าในกิริยาเท่านั้น ฉะนั้นในโซนเนี้ยไม่มีกิริยาเลยไม่สามารถพูดมันว่าเป็นวุตกรรมะได้ฉะนั้นถ้าไม่มีที่เข้า ก็ไม่ต้องเรียกชื่อสัมพันธ์ก็คือเอาทั้งหมดที่เป็นภาษาบาลีเนี่ย เขียนไปแล้วก็ไปสรุปในอิติได้เลยคือถ้าเขียนไปมนุษย์สัมปติงเทวสัมปติงอวสานีนิพพานสัมปติง สรุปในอิติ อิติตัวไหนที่แปลว่าคือก็แปลว่าตัวนามเป็นตัวเปิด นามถ้ามีสังขยาหรือวิสุนะอิติศัพท์จะต้องเข้าสรุปในพวกนั้นทั้งหมดเลยฉะนั้นอิติศัพท์ตัวนี้ก็เป็นสรุปใน อิมาติโสสัมปติโยอิมาก็ดีติโสก็ดีวิสุนะของสัมปติโยสัมปติโยวุตกรรมะในปัสสติแล้วก็ดีสัมปสรุปในอโถอโถถ้าใส่เวทิตโพมาต้องทำมาด้วยอโถวุตตกรรมะในเวทิตโพเวทิตโพกินตบทกรรมวาจกแล้วก็ปาณิเตนะอานะวิจกตาในเวทิตโพ แต่นี่มันก็ประโยคไม่ไม่ยาวมากเราจะเอาประโยคลิงกถาก็ได้อโถไม่มีอมฤตพึงทราบก็ได้อยู่คือลิงกถาก็ได้แต่ว่าถ้าพึงทราบอมฤตพึงทราบเป็นกรรมมันก็จะ ดูดีกว่า เซฟกว่า ต่อมา บทตั้งสุดท้ายอันว่าอาจว่า แต่มันมีติมันมีติตอนติอยู่ฉะนั้นตัวประธานในของของนัตถิมันไม่มีเราต้องเพิ่มมาคือกังขา เราตั้งอันว่าอาจว่ากังขาเราความสงสัยอิติว่า อันว่าบาปอีทาง นามะชื่อนี้เห็นไหมอากาศภาพปัจจัยตัวนี้เป็นกรรมวัจจกต้องมีตัวนะพิตาแล้วก็โยกชันตุโนเข้ามา ทำไมไม่โยกชันตุนาเข้ามาวิเศษณะที่เป็นจติพัดไว้อะ เราไม่สามารถโยกชันตุนาได้ต้องโยกชันตุโนหรือชันตุสักเท่านั้นก็ต้องโยกตัวนี้ เราความสงสัยว่าอรบาปชื่อนี้อันสัตเกิดนั้น ประสาท ก็จะเป็นขายไปหาเอรุปสาท คือว่า ผู้มีอย่างนี้เป็นลูกอากาศพังไม่พึงกระทำ ดังนี้นัตถิ ยังไม่มีแต่อิติดังนี้อันนี้สองบทนะครับบทตั้งเป็นสองบทฉะนั้นเราจากที่ปทัสสะหรือคาถาปทัสสะเราต้องเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นปทัสสะวิสาก็แห่งบทสองแห่งบทอิติว่านัตถิปาปัง ก็ดังนี้เวลาสัมผัสก็บทตั้งก่อนเลยนัตถิปาปังสรุปะในอิติอิติสามสรุปะในปทัสทวิสาปทัสทวิสาสามีสมถะใน อัตถู แล้วส่วนนี้ เวลาแปลเราต้องเอาโยกกังขาเป็นตัวเปิดอิติก่อนแต่สัมพันธ์ อันนี้สัมพันธ์ทะลุทะลวงไป ได้เลย ออกมาก็รู้ว่าใครเป็นตัวประธานก็เข้าไปก่อนได้เลยคือนี่ นามศัพท์สัญญาโชตกะกับอีทาง อีทางวิสนะของปาปังปาปังอะไรนี่อากาตพังเนี่ยเป็นกรรมะก็เป็นวุตกรรมะในอากาตพัง อากาตพังกิตบท กรรมวาจกแล้วก็ตัสสะก็ดีเอวรูปัสสะก็ดีวิสนะของชาตุโนชาตุโนฉัตถีอานะพิติกตาในอากาตพังและการมีการไขเข้าไปก็คือว่าฉะนั้นการไขคือตัวที่อยู่ข้างหน้า เราจะเรียกว่า วิวาริยะจากนั้นก็คือ ตัสสะวิวะริยะใน เทว รูปัสสะ เทวรูปัสสะก็เป็น วิ วะละนะอย่างนี้ หมดแล้วไปดีศัพท์ออกได้เลยดีศัพท์ก็เป็นรูปะในกังขา กังขาสยิกตาในนัตถินัตถิอายุบจตุปัจจกอิติตาบาอิตับรูปะในอโถอโถตามบอกเหมือนกันอโถลิงกถะ เนี่ยก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเข้าใจโครงสร้าง การแปลเรียแบบนี้รัฐบาลอย่างนี้อีกทุกที่มันก็คล้ายๆกัน มันก็ เป็นแนวเดียวกันแบบนี้ถ้าเข้าใจอันนี้ได้ที่เหลือมันก็เข้าใจได้ โอเคไหมครับ แล้ววันนี้ก็ต้องดูดีๆแล้ว